เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี
ทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวย
อาจจะมีบ่อยครั้งค่ะที่เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเรามักจะสงสัยว่าเอ๊ะที่ตรงนี้มีความสำคัญมีความหมายอย่างไรบ้างหาคำตอบก็ไม่ค่อยจะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปเที่ยวโบราณสถานต่างๆนะคะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปรู้จักกับเด็กๆกลุ่มหนึ่งเป็นมัคคุเทศก์น้อยอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพวกเขามีข้อมูลเกี่ยวกับกู่กาสิงห์เป็นปึกใหญ่มีกระบวนการเรียนรู้การถ่ายทอดที่น่ารักมากเขาภูมิใจในชุมชนตนเองหลายอย่างก่อนจะพาไปกู่กาสิงห์ขอพาไปดูสิ่งดีในชุมชนอย่างหนึ่งก่อนค่ะ บ้านกู่กาสิงห์อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คนวนเวียนแวะผ่านมาเพราะว่ามีของสำคัญอยู่สามอย่าง กู่กาสิงห์ ข้าวหอมมะลิ และผ้าไหมพื้นเมืองค่ะ
สีเนี้ย เฮ้ยชอบสีเหมือนผู้ใหญ่ชอบเลยนะเนี่ยสีผู้ใหญ่เกือบทุกบ้านเลยไหม
ก็ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะใส่ละลูกซื้อมันน่ะ
มักสีนี่เลย มันสีงาม มันสีสด
เออแม่
มันขึ้น คันคนขาวใส่มันขึ้นดี
คุณท้อง
ลายอะไรนะออย
มองนี้มันเป็นลายบันไดสวรรค์ค่ะ
ฮะไหนดูซิเป็นบันไดเขาพันยังไงเด็กบ้านเราเนี่ย
เลยมา มันเป็นลายบันได
ตอนที่ทีมงานลงพื้นที่ ผ้าไหมคือสิ่งแรกที่เด็กๆพาไปชม เดี๋ยวเราจะตามไปดูสิ่งที่เด็กภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ฟ้อนกัน
กู่กาสิงห์ สักครู่ค่ะ
เขาก็จะจับดอก
อุ้ย สบายเลย
ค่ะที่นี่แหละค่ะ คือกู่กาสิงห์ค่ะ
สีว่าได้บ่
ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะ ก็จะ บอกนักท่องเที่ยวว่าให้มาดูจุดนี้อีกจุด
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
หนึ่งพันกว่าปีก่อน พื้นที่หลายแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เป็นที่ตั้งของชุมชนขอมหรือเขมรโบราณค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็คือกู่โพนวิทย์ค่ะ
ร่องรอยอารยธรรมที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของขอม คือแหล่งโบราณสถานต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วไป รวมทั้งที่ชุมชนกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้อยู่โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่โรงเรียนจัดกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้ประวัติและความสำคัญของท้องถิ่นตัวเอง ด้วยการฝึกให้เป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อย
ค่ะที่นี่แหละค่ะคือกู่กาสิงห์ค่ะ
คอยต้อนรับผู้มาเยือน บทเรียนบทแรกเริ่มต้นที่กู่กาสิงห์นี่ค่ะ
เมืองเก๋เก๋กะเก๋กับบ่คือบ่ออกท่าทางออกมือน้ำมา
เดี๋ยวมาที่นี่ให้ล้ามเรา
ออกมือน้ำ
ให้ล้ามเราที่ตั้งเมืองมาที่นี่
ออยเป็นมัคคุเทศก์รุ่นพี่ค่ะ
จำได้ไป
ใช้เป็นทางเดินเข้าออกสุดตัว
เช่นเดียวกับปิ๊ก และหลิว
นะปีแปรปากเป็นรูปเครื่องหมายบวก
วันนี้วันหยุด นัดรามกับเก๋ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของชมรมมาติวเข้มเป็นพิเศษค่ะ
อาคารโกปุระจะมีสองหลังด้วยกัน
ทางด้านทิศตะวันออกแล้ว
ทางด้านทิศตะวันออกและทางด้านทิศตะวันตก
ขันนางล้ามกะออกท่าทางน้ำแล้วก็ให้เว้าแบบเลื่อนไหลเลื่อนไหลยอดต้นยางสูงกะเก๊กะ
สอนทั้งเนื้อหาและท่าทางค่ะ
ทุ่งกุลาป่าตัวต่อไปเลย
ของหญิงเอง
ของหญิงได้
ออกอุบายว่าออกอุบาย
นำออกอุบายว่าให้นำดวงไฟขนาดใหญ่ไปติดไว้บนยอดยางที่สูงที่สุด
หลัง
ออยบอกว่านักท่องเที่ยวมาจากทั่วประเทศก็เลยต้องบรรยาย
อาคาร อาคารตีมุกนี่
ขนมรีมุกอาคาร
เป็นภาษากลาง
ตรงหน้าของเรา
มนใหญ่
แต่เวลาสอนน้องใช้ภาษาถิ่นสะดวกที่สุดค่ะ
นี้เรียกว่าอาคารตีมุกเป็นส่วนที่สาม
แล้วก็มันสิแตกต่างกันหม้องที่ว่ามีประตูทางเข้าทางออกทางเดียว
จังสี่ว่าได้
ได้บ่
มองนี้กับ
บ่
แล้วก็ว่ามัน
มองนี้กับเป็นซุ้มประตูทางเดินเข้าออกแล้วก็
อิหยังใช้ใช้
สันนิษฐานว่าเป็น
นี่นะ
หยัง
ซุ้มประตูเดินเข้าออกสู่ตัวปราสาท
แล้วก็ ห้องเล็กๆข้างขนานข้างๆกันสันนิษฐานว่า
เป็นห้องเปลี่ยน
ย้ำย้ำ
แต่ง
ทรงเครื่อง
เพิ่น
เป็นเปียโซ
ย่างเข้ามาแล้วเพิ่นก็สิมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
จำได้บ่
มีคูน้ำลูกเกือกม้า
กว่าที่รุ่นพี่อย่างออยจะจดจำเนื้อหาและนำมาสอนน้องๆได้อย่างคล่องแคล่วในวันนี้ ต้องผ่านแบบฝึกหัดมาหลายขั้นตอนค่ะ
อาจารย์ก็ได้สอนสอนแล้วก็พวกหนูก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากห้องสมุดเป็นหนังสือแล้วก็เวลาอาจารย์จะสอนก็หลังเลิกเรียนค่ะจะสอนพวกเราหลังจากรวมกลุ่มกันแล้วก็อาจารย์ก็จะบอกว่าไหนใครสนใจเรื่องที่ตั้งไหนใครสนใจเรื่องตำนานใครสนใจเรื่อง
แผนผังของกู่กาสิงห์มันคืออะไร
ปราสาทสามองค์ใครสนใจเรื่องบรรณาลัยให้มาบอกอาจารย์เป็นกลุ่มถ้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณ
แล้วก็มีอาคารอะไรบ้าง
ห้าหก คนเหมือนที่เราทำเมื่อวานนี้ก็จะเป็นกระดาษใหญ่ๆแล้วให้มาแบ่งกลุ่มกันถ้าเราจะทำเรื่องที่ตั้งก็
เรามันเกิดจากตรงนี้แหละครับ ถ้าคนไหนสามารถ ตัดสินใจ
วงกลมที่ตั้งที่ตั้งแล้วก็แตกออกไป
ฉับไวถูกต้องอยากมีความรู้เรื่องมัคคุเรื่องกู่กาสิงห์สมบูรณ์ที่สุด ต้องมาเรียนรู้ที่โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์และต้องผู้ให้ความรู้คือมัคคุเทศก์
อาจารย์อำคาแสงงามเป็นคนก่อตั้งชมรมอาสาสมัครมัคคุเทศก์น้อย
พวกเรา
นำเที่ยวกู่กาสิงห์ขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ถือเป็นรุ่นที่สาม หลังจากเรียนรู้เนื้อหาจากตำราเอกสารต่างๆแล้ว ก็จะลงฝึกภาคสนาม
ยากก่อนเลยเด้อ
อย่างที่เด็กๆมากันในวันนี้ค่ะ
ครับ ตำราสำคัญเพราะว่ามันมีทางเข้าทางออกทางเดียวแล้วก็ทางนั้นอืมแล้วทางนั้นสิบ่สำคัญมันสิเปิดเผยเพราะว่ามันสิมีทางเข้าทางออกสองทางสิสันนิษฐานว่าเพิ่นสิเก็บตำรายาหรือตำราอั่นสมุนไพรที่มันบ่ค่อยสำคัญแหม
สำหรับชิ้นที่สามก็คือ
สำหรับชิ้นที่สามก็คือ
ก็จะเหมือนกับชิ้นที่สองนะ
ก็จะเหมือนกับชิ้นที่สอง
กู่กาสิงห์ เป็นสถาปัตยกรรมแบบเขมร สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย เพื่ออุทิศถวายให้แก่พระศิวะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุด ลัทธิความเชื่อแบบนี้ฟังดูเข้าใจยาก คนทั่วไปซึ่งนับถือศาสนาพุทธอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนัก ก็เลยต้องอาศัยมัคคุเทศก์น้อยเจ้าถิ่น อย่างน้องออยนี่ล่ะค่ะ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวมา พวกหนูก็จะพานักท่องเที่ยวมาดูจุดนี้ค่ะ เพราะว่าจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจะทำให้มองเห็นส่วนต่างๆของกู่กาสิงห์ ตรงนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คืออาคารมณฑป แล้วก็ปราสาทสามองค์นะคะ ถ้ามองดูทับหลังชิ้นนั้นก็จะเป็นชิ้นที่สวยงามมากทีเดียวล่ะค่ะ
กู่กาสิงห์ มีอาคารและองค์ประกอบสำคัญสำคัญมากมายค่ะ ออยบอกว่าจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ ทับหลัง
ค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะ ก็จะบอกนักท่องเที่ยวว่าให้มาดูจุดนี้อีกจุดที่อีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้จะทำให้เห็นทับหลังสี่ชิ้นพร้อมกันอย่างสวยงามเลยค่ะ ทับหลังก็คือหินนะคะ ที่สร้างกรอบประตูแล้วจะนำจะนำหินเนี่ยไปไว้บนนั้น แล้วก็ให้คนขอมเนี่ยไปแกะสลักบนนั้นเลยค่ะ ไม่ได้แกะก่อนแล้วนำขึ้นไปวางค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ไม่ใช่สิงห์นะคะ บางคนก็นึกว่าเป็นสิงห์นะคะ แต่ที่จริงแล้วตัวนี้คือโคนนทิค่ะ ซึ่งเป็นพาหนะของพระศิวะนั่นเองนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นขาด้านหน้า เป็นขาหลังนะคะ แล้วบอกได้ว่า
ว่า
ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ออกเสียงยากหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็คือ ห้องคันคฤหาสน์เป็น
เรียกกันว่า ห้องคันพระคฤหะค่ะ
ห้อง ประกอบ
เป็นห้องประกอบพิธีกรรมและประดิษฐานศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ
โย นี สรุปได้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายคือของคู่กัน
ปกติแล้ว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทน
การนำเที่ยวของเหล่ามัคคุเทศก์น้อยจะสิ้นสุดลงที่ห้องนี้ค่ะ
เพศ
เพศ
เดี๋ยวมาดูการปฏิบัติหน้าที่จริงๆของเด็กๆกันนะคะ
บอกเป็นว่ากับว่าที่นี่คือห้องการ
สักครู่ค่ะ
คันคฤหาสน์
คฤหาสน์เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
บอกไปก่อนเดี๋ยวหมอเดียสีซื้อไม่ดอก
ครับ ที่นี่คือห้องคฤหะ
คันคฤ
คันค ฤหาสน์
คันคฤหะ
ฐานอุมาลึงนะคะ หรือฐานโยนีซึ่งเป็นตัวแทนของเพศเมียค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จริงนะคะที่พวกเราเนี่ยมีกูที่ที่บ้านเราแล้ว พวกเราก็มาศึกษาก็จะได้ความภาคภูมิใจว่าบ้านเรามีของโบราณอยู่ที่นี่
สนับสนุนโดย Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail ต้อง โตโยต้า ดี โฟร์ ดี
ลึกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ลึกลงไปทางด้านล่าง
ลึก ลึกลงไปทางด้านล่าง
ก็สิเบิ่งทางนี้ล่ะติเพราะว่ามันสิเป็นเห็นชัดแหมว่า
การฝึกมัคคุเทศก์รุ่นใหม่ โดยวิธีให้พี่สอนน้อง
มันสิกำหนดได้เพราะว่ามันสิเห็นว่าเป็นมีแกะสลักอยู่แม่นบ่ล่ะกับอันนี้
ทำให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เป็นกันเองค่ะ ส่วนใคร จะพัฒนาฝีมือไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับสมาธิและการฝึกฝนด้วยตนเอง
ถ้าเขาอยากรู้เรื่องอะไรแล้วก็สามารถฝึกให้เขาได้ให้มาในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ว่างๆก็ให้เขามานัดเขามามาฝึกมาพูดมาฝึกพูด และถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวก็ลองให้เขาพูดบ้างนะคะ อย่างเรื่องท่าทางเนื้อหาพวกนี้เราก็สามารถสอนน้องๆได้เหมือนกัน หรือน้องๆเขาอาจจะคิดค้นขึ้นมาใหม่ มีประเด็นใหม่ๆขึ้นมาเข้ากับเนื้อหาที่เราสอนอีกก็มีเหมือนกัน
ค่ะภาษาต้องคล่องแล้วก็จำให้แม่นมันถึงจะนำเที่ยวได้ค่ะ
พี่ปิ๊กสอนให้ผม รู้เรื่องออกไม้ออกมือ ถ้าสูง พี่ปิ๊กก็บอกเรื่องนี้
ถ้าเราไม่ออกไม้ออกมือนักท่องเที่ยวก็จะไม่เห็นว่าตรงนี้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลามสิบ่เว้าซื่อซื่อบ่ออกไม้ออกมือเลยแหม ก็ว่าลามเว้าที่ลามเข้าใจแล้วก็ที่มันยากยากง่ายแล้วก็ว่าออกไม้ออกมือบ่ต้องจำเป็นต้องเอาที่เขาบอกก็ได้
วันนี้ได้เห็นเบื้องหลังบางส่วนว่า กว่าจะมาเป็นมัคคุเทศก์น้อย เด็กๆต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ส่วนพรุ่งนี้ ออยบอกว่ามีนัดต้องมาปฏิบัติหน้าที่นำเที่ยวจริงๆค่ะ
เสียงกูร้องก้องมาจากวันวานเสียงประสานกับสายลมปัจจุบันเสียงปลุกเราใจเราให้ยึดมั่นให้หวังให้ฝันถึงวันใหม่หลับตาเรายังคงได้ยินก้อนหินหัวเราะและร้องไห้สายลมแห่งวันวานก็เคลื่อนไหวสื่อสารผ่านหัวใจของวัยเยาว์เสียงกูร้องก้องมาจากวันวานเสียงประสานกับสายลมปัจจุบันเสียงปลุกเราใจเราให้ยึดมั่นให้หวังให้ฝันถึงวันใหม่ หลับตาเรายังคงได้ยินเสียงกู่ก้อนหินหัวเราะและร้องไห้ สายลมแห่งวันวานก็เคลื่อนไหว สื่อสารผ่านหัวใจของวัยเยาว์ สื่อสารผ่านหัวใจของวัยเยาว์
สวัสดีค่ะก็ขอกราบสวัสดีนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมนะคะ
การก่อสร้างของอาคารหลังนี้นะคะ ก็จะมี อิฐซึ่งจะใช้สร้างผนังตรงนั้นแล้วก็ปูพื้นนะคะ ส่วนหินทรายเนี่ยจะใช้สร้างกรอบประตูกรอบหน้าต่างค่ะ
ผมนึกว่าทำไมถึงทำให้แต่ละองค์ให้อยู่คนละ
สมาชิกชมรมมัคคุเทศก์น้อยจะหมุนเวียนมาประจำอยู่ที่กู่กาสิงห์ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะเห็นไหมคะที่เป็นเหล็กครอบนี้นะคะจะเป็นแนวกำแพงแก้วค่ะ
หรือเมื่อมีแขกพิเศษมาเยี่ยมชมค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนนี้
ปกติแล้ว
กรมศิลปากรเนี่ยได้มาขุดแต่งบูรณะนะคะก็ไม่พบว่า
มัคคุเทศก์จะไปกันเป็นกลุ่ม ช่วยกันพูด ช่วยกันเสริมเพื่อความสมบูรณ์ครบถ้วนของเนื้อหา
มีศิลาแลงล้อมรอบเป็นแนวกำแพงค่ะ
ก็เคารพ
ถ้าเรา เดินขึ้นไปตรงๆเลยก็อาจจะล้มได้ค่ะ
ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงทำหรือคนสมัยก่อนนี่ก้าวยาวๆทำไมถึงทำบันได
ค่ะ
แค่ขั้นเล็กๆที่จริงแล้วต้องค่อยขึ้น
ฐานนี้นะคะเรียกว่าฐานอุมาลึงนะคะ หรือฐานโยนีซึ่งเป็นตัวแทนของเพศเมียค่ะ
อืม
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นรูอยู่ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมี ศิวลึงตั้งอยู่บนนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานค่ะ
ร่องรอยอารยธรรมขอมยิ่งใหญ่ยาวนานนับพันปี แต่เหล่ามัคคุเทศก์น้อย สามารถบรรยายสรุปโดยย่อให้เข้าใจได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยพวกเราสมัครที่แรกพวกเราก็ยังไม่ค่อยรู้ แต่พอมาปีสองปีก็เริ่มมีความรู้ขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าบ้านเราของเราเนี่ยมีกู่กาสิงห์อยู่ เราก็จะช่วยอนุรักษ์ ก็จริงนะคะที่พวกเราเนี่ยมีกู่ที่ที่บ้านเราแล้ว พวกเราก็มาศึกษาก็จะได้ความภาคภูมิใจว่าบ้านเรามีของโบราณอยู่ที่นี่ ได้ความภาคภูมิใจได้อะไรที่มันดีๆนะคะ สิ่งที่หนูอยากไปอีกนะคะ ก็ มีอยู่ค่ะ ที่พี่เคยเล่าให้ฟังใช่ปะคะ ก็นครวัดนครธมอะไรพวกเนี้ย ก็พวกหนูก็อยากไปเหมือนกันค่ะ
นครวัดนครธมที่ออยอยากไป อยู่ไกลถึงประเทศกัมพูชานั่นค่ะ ถือเป็นศูนย์กลางของชนชาติขอม มีความวิจิตรอลังการกว่ากู่กาสิงห์หลายร้อยพันเท่า แต่ถึงจะเป็นเพียงปราสาทหินเล็กๆ กู่กาสิงห์ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ให้เด็กอย่างออยและเพื่อนๆ ได้ลุกขึ้นมาศึกษาเรียนรู้ และนำไปบอกเล่าให้คนอื่นได้รับรู้ถึงคุณค่าและความหมายของท้องถิ่นตัวเอง ยังมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะคะที่เกี่ยวข้องกับกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ทุ่งแสงตะวันอาจจะบอกเล่าได้ไม่ครบถ้วนถ้าหากใครอยากจะไปเยี่ยมชมโดยมีมัคคุเทศก์น้อยคอยนำทางติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ หก ห้า เก้า ศูนย์ ลืมบอกไปค่ะว่าเขาไม่ได้คิดค่าบริการนะคะส่วนจะมีค่าขนมขนมให้กับเด็กๆก็ไม่ว่ากัน ส่วนคุณสะอาดวันนี้จะไปดูว่าพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ยามว่างน่ะเขาทำอะไรกันติดตามได้เลยค่ะ
มะพร้าวแก่ๆที่ร่วงอยู่ตามพื้นเนี่ยยังมีประโยชน์อยู่นะครับ พี่ๆกลุ่มหนึ่งเขานำมาทำเป็นของใช้น่ารักด้วยล่ะครับ พี่ๆกลุ่มนี้มีอาชีพหลักก็คือขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ช่วงสายถึงบ่ายไม่มีผู้โดยสารก็เลยมาเก็บมะพร้าววันไหนหาได้น้อยก็ต้องไปซื้อมานะครับ ก่อนอื่นต้องวาดแบบลงบนเปลือกซะก่อน แล้วก็แซะเอากาบมะพร้าวส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก เวลาไปเก็บมะพร้าวก็ต้องเลือกลูกที่กาบยังแน่นๆไม่อย่างนั้นก็จะยุ่ยไม่เป็นรูปร่าง ฝานเปลือกออก แล้วเลื่อยเจาะกะลาให้เป็นช่อง ถ้าเป็นมะพร้าวที่ไปเก็บมา มักจะเป็นลูกที่เสียแล้ว ถ้าไปซื้อก็จะได้ลูกที่พอมีน้ำมีเนื้ออยู่บ้าง พี่ๆเขาก็จะใช้น้ำรดต้นไม้ แล้วก็ตากเนื้อมะพร้าวไว้ขายได้กิโลกรัมละสิบบาทครับ วันหนึ่งได้คนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้ากับเย็นเนี่ยจะต้องไปรับส่งผู้โดยสารอยู่ปากซอย หรือว่าบางทีก็มีผู้โดยสารขาจรมาใช้บริการถึงบ้านด้วยนะครับ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าลูกไหนกาบมะพร้าวยังชื้นอยู่ ก็ต้องนำไปผึ่งแดด ถ้าแดดไม่แรง เขาก็จะนำมาอบด้วยถังอบที่ทำขึ้นเองแบบนี้ล่ะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานจากความคิดสร้างสรรค์และก็ฝีมือของพี่ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แบบเนี้ยเป็นแบบใหม่ล่าสุด เพิ่งลองทำเป็นคู่แรกเลยนะครับ แหมพี่ๆเขาขยันกันดีนะครับเนี่ย เห็นทีคุณสะอาดจะต้องไปลองแกะเป็นตัวคุณสะอาดดูมั่งแล้ว <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับผม
สนับสนุนโดย บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัดมหาชน
สัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวจากจังหวัดสตูลนะคะ ไปที่ปากบาราจังหวัดสตูลค่ะ ไปดูวิถีชีวิตของเด็กๆลูกทะเล ดูการเรียนรู้และการหาอยู่หากินที่นั่นค่ะ